สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ อันนี้ก็เป็นอ่าวิดีโอ Peak Week นะครับ แล้วก็เป็นอ่า one day เอ้ย a day in life ของปั้มนะครับ ก็วันนี้เป็น Peak Week วันแรกนะครับ ปั้มก็จะมาถ่ายให้ดูก่อนปั้มจะบินคืนพรุ่งนี้นะครับ ก็ถ่ายให้ดูว่าปั้มกินยังไง แล้วก็ morning routine เนี่ยตื่นมาเนี่ยตั้งแต่นี้เพิ่งตื่น ว่าตื่นมาปั้มทำอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ซ้อมวันนี้เป็นยังไงนะครับ แล้วก็ในวันนี้ทำอะไรบ้างนะครับ กินอะไรเท่าไหร่อย่างเงี้ยพวกนี้ โอเค ก็เดี๋ยวปั้มเริ่มจากการเช็คสภาพกับโค้ชนะครับ แล้วก็คุยกับโค้ชนี่ก็โค้ชเพิ่งคุยกันนะครับว่าวันนี้เหลือแค่แค่แค่ carb คือข้าวโอ๊ตห้าสิบกรัม มื้อเดียวนะครับ carb ของปั้มสามวันจากนี้คือข้าวโอ๊ตมื้อเดียวห้าสิบกรัม fuck โอเคก็เดี๋ยวเช็คสภาพส่งโค้ชนะครับ โอเค ไป เดี๋ยวดูกันโอเคอันนี้ก็รูปถ่ายครับที่เราได้มาแล้วนะครับ เป็นภูมิแพ้นะครับ ไม่เป็นโควิดนะ โอเค เราก็จะส่งให้โค้ชเรานะครับ เพื่อให้เขาเช็คสภาพ นี่ครับ ที่ปั๊มต้องส่งให้โค้ชนะครับ ทุกเช้านะครับ ก็จะเป็นสภาพน้ำหนักนะครับ ที่ต้องส่งทุกเช้านะครับ ตลอดระยะเวลาสี่สัปดาห์ที่ผ่านมา โอเคครับ ก็เดี๋ยวปั๊มจะกินอ่ามื้อแรกนะครับ ก่อนไปคลาสก็คือเวย์โปรตีน แล้วก็เป็นน้ำมันมะพร้าวนะครับ แล้วก็สักอีกประมาณสี่สิบนาที แล้วก็ออกไปคลาสแล้วก็เดี๋ยวระหว่างรอเขาทำอาหารไว้ก็คือกลับมาจาก cardio ก็จะเป็นไก่นะครับ ไก่สุกหนึ่งร้อยแปดสิบกรัม แล้วก็ถั่วแขกร้อยกรัมนะครับ แล้วก็สับปะรดร้อยกรัม ก็ประมาณนี้ แล้วก็มื้อก่อนซ้อมเป็นข้าวโอ๊ตห้าสิบ แล้วก็เวย์นะครับ แค่นั้นเลยครับครับวันนี้นะครับ แต่ว่าหลังนั้นก็คือมีเนื้อสัตว์กับผักนะครับ ก็โอเคเดี๋ยวดูกันว่ากินอะไรยังไงนะครับ ไป นี่ปั้มให้ดู คนที่จะมางานแข่งนะครับ ระดับโลกทั้งนั้นนะครับเราไปแบบว่า underdog มาก no name มาก เดี๋ยวดูรุ่นปั้ม นี่นะครับ รุ่นปั้ม ที่แข่ง นี่ปั้มนะ <laughs> ดู นี่ ชนะแองดูโฟกุสันมาแล้วนะครับ คนนี้ได้ที่ สี่ของอาโนเมื่อเมื่อวันเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ แล้วก็คนนี้ที่สองของโลกแล้วก็ได้เพิ่งได้ที่หนึ่งของงานอาโนมาเมื่อวันเสาร์ นะครับ แล้วก็นี่ที่สามของโลกเพิ่งได้อันดับสามที่งานอาโนมา แล้วก็ คนนี้ครับเพิ่งมาลงรายละเอียดวันนี้ว่าจะมาแข่งก็คือเขาเพิ่งชนะได้ที่สองอาโนมาก็คือปั๊มเจอกับที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ของงานอาโนที่ผ่านมาหมดเลยนะครับก็งานหินมากนะครับแต่ก็ เราอายุยังไม่เยอะครับอายุยังน้อยประสบการณ์น้อยนะครับมันเป็นการออกไปเผชิญ เรียกว่าเผชิญโลกเพื่อเพื่อหาประสบการณ์ที่ดีนะครับเป็น ประสบการณ์ที่หาได้ยากสำหรับการที่เราจะไปแข่งกับนักกีฬาระดับโลกระดับโอลิมเปียแล้วก็ เขามารวมตัวกันในงาน ใหญ่ๆแบบนี้แล้วเราแบบมีสิทธิ์ขึ้นไปแข่งนะครับก็ ไม่ได้มีอะไรน่ากลัวหรือว่ากังวลสำหรับปั้มนะครับเพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็น บทเรียนแล้วก็ประสบการณ์ที่ดีมากกว่าไม่ว่าผลจะออกมายังไงยังไงปั้มก็ยังมอง top top สามมองมองที่หนึ่งมอง top five อยู่แต่ว่า ไม่ว่าผลออกมาเป็นยังไงมันก็เป็นบทเรียนที่ดีทั้งนั้นครับมันอยู่ที่มุมมองเรา ถ้าเราทำไปเต็มที่แล้ว มันก็ไม่มีอะไรที่เราต้องมาติดค้างตัวเองที่หลังแล้วครับจบการแข่งขันก็คือเริ่มใหม่แค่นั้นเองไม่ไม่ไม่ต้องมานั่ง เสียใจหรือว่า โทษหรือว่าบ้าตัวเองนะครับแต่ว่าถ้าเราทำไปไม่เต็มที่จริงๆหรือว่าเราทำไปแบบ ครึ่งกลางแล้วรู้ตัวเนี่ยมันก็ มันก็ไม่ดีหรอกเนาะเพราะว่า ถ้าเราแพ้มามันจะมีข้ออ้างมาโทษตัวเองทำให้เราแบบ เสียเวลาหรือไม่ก็อาจจะหลุดออกจากวงการไปเลยก็มีนะ ก็พยายามทำทุกอย่างให้เต็มที่นะครับไม่ว่า ทุกคนทำอะไรอยู่ก็เต็มที่กับมัน enjoy ครับ โอเคครับอันนี้มื้อแรกของปั้มนะครับ ตื่นนอนก็เป็นข้าวมะพร้าวหนึ่งช้อนนะครับ แล้วก็เวย์สองสกู๊ปกับแอลกลูตามีนนะครับ ก็ กินอย่างนี้มา นานแล้วแหละนานมากแล้ว นานแบบเป็นปีแล้วแหละ ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ ยัด เช็ดขึ้นมา อันนี้มารอกินไก่นะครับ <laughs> ลูกนักกล้ามก็ชอบกินไก่นะ มารอกินไก่กัน เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ อ่า ป้าหั่นให้นี่
What's up? That's all right. Fucking lasered in. Oh yeah. Porsche.
Nothing. I want rain.
What would you rather, a Range Rover? Just, I'm not, you're not buying you a fucking Range Rover.
Because there's a lot of little buttons and shit.
I don't get used to it, though.
Range Rover.
Black now, right?
I think so.
We're gonna murder that Range Rover.
ตอนนี้ใส่ได้แค่เกลือนะครับ เกลือแล้วก็พริกไทยดำนะครับ แล้วก็นี้เป็นผง herb เหมือนพวก สมุนไพรอบแห้งนะครับ ก็มีพวกเปลือกส้ม มี onion หัวหอมกระเทียม รากผักชี แล้วก็โรสแมรี่นะครับ แต่ว่ามันเป็น salt free นะ ก็คือไม่ได้มีเกลือผสม มีแค่ herb อย่างเดียวนะครับ ก็ใส่ได้ครับ เพื่อให้มีกลิ่นมีอะไร จะได้แบบ มีรสชาติไม่เบื่อนะ
Calling it tastes like crap. I don't know if it's chicken, but just bring them up to the gym and freaking internet is the the Range Rover but it turns out we have open up the video. Uh,
เครื่องปรุงสำหรับ Peak Week นะครับ มีแค่นี้
Life is good. Matty Milkshake made it. He made it to make it last year.
No sauce.
So super pumped to have this place. All cereal, absolutely delicious, and two pre-workout orange candy, blackberry lemonade. And a little more info on this. This is gonna be a one-off drop, so get it while you can. We got some stuff in some stores in Canada, but mainly to just like all of a sudden be so depleted that there's nothing left and you need to move away. But it means you're getting fucking shredded.
ร้อยแปดสิบกรัมสุดนะครับ เป๊ะมาก อันนี้ไม่ต้องนับนะอันนี้ถั่วแขก <laughs> นับแค่ไก่พอถั่วแขกร้อยกรัมนะครับที่ป้อมกิน ร้อยกรัมดิบ แล้วก็ สับปะรดอีกร้อยกรัมนะครับอันนี้เหลือเศษไว้กินมื้ออื่นได้ หลัง cardio กลับมากินกัน เอออันนี้ป้อมก็มา cardio นะครับตอนเช้าก็ไม่เช้าหรอกนี่ก็ บ่ายโมงครับปกติคือข้ามบ่ายสี่นะเพราะตื่นบ่ายโมง ก็ cardio ตัวนู้นครับเป็นเดินชันเป็นตัวโปรดของป้อมนะครับป้อมจะเดิน ตัวตัวริมสุดอะทุกวันนะครับ ถ้ามีใครแย่งป้อมก็จะนั่งรอครับป้อมจะไม่คาตัวอื่นเนี่ยควรไหม ชอบตัวนี้มากกว่า เหมือนกันแหละแต่ว่าชอบตัวริมเฉยๆ